สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางดาวโจนส์คืนวันพฤหัสที่ 15 เมษายน 2564 นะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนนะคะว่าผลออกอะไรนะสำหรับคืนวันพุธที่ผ่านมานะ ดาวโจนส์ปิดที่ 08962 08962พี่น้องให้ไม่หลุดไปนะคะอันนี้และดูที่ 089 นะคะ พี่น้องเพิ่งจะให้ไปเมื่อคืนวันอังคาร พี่น้องให้วันอังคาร 890 อยู่นี่ ดูสิ แล้วมันก็ไปออกย้อนหลังนะคะ ออกย้อนหลังแล้วพี่น้องก็ไม่ได้ตามนะ ก็ไม่ และดูลืมไปว่าตัวเองอะจับ 90 จับ 90 เนี่ย ถ้าออก 890 จะคู่กับ 63 ค่ะ และทีนี้พี่น้องก็ลืมว่า 90 เนี่ย พี่น้องชอบจับ ถ้า 90 พี่น้องจะชอบจับใส่คือ 890 เนี่ย 890 908 อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมพี่น้องจะจับใส่บ่อยนะ สังเกตว่าถ้า 90 แต่ทีนี้ลืมไม่ได้จับ 90 เป็นหลักร้อยนะคะ เป็นบนนะคะ แต่จริงๆเขาคู่กันเนี่ย ถ้าออก 890 จะได้คู่กันกับ 63 เลยนะคะ น่าจะกลับให้เนาะ น่าจะเป็น 890 จะได้ 90 กับ 63 เลย อันนี้ก็พลาดไปพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ และก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่น้องตัดออกนี่แหละ ด้วยความที่แบบว่าเกิดความลังเลนี่ค่ะ ตอนแรกก็คือจัดอันนี้ นี่ว่าจะเอาอันนี้ค่ะ จะเอาเซตนี้ นี่ ตอนแรกนะคะก็คือ 30 20 80 14 87 26 90 ว่าจะเอาเซตนี้ ดูสรุปไปสรุปมา มองไปมองมา เอ๊ะ เปลี่ยนค่ะ ก็มาเพิ่มตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แต่สุดท้ายก็เลือกเอา อันนี้ อันนี้ 30 อันนี้นะคะ แล้วก็ 4922 แล้วก็นี่นี่นี่เลย แล้วก็ 39 นะคะ ส่วนอันนี้ก็เอาออกซะงั้น นี่ค่ะ 26 ไม่งั้นก็อย่างน้อยก็ได้ล่างนะคะ อันนี้พี่น้องก็พลาดไปจริงๆ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูต่อของวันพฤหัสกันเลยนะคะ วันพฤหัสพี่น้องจับคู่ให้นะ ก็จะมี 52 63 79 08 09 26 37 27 47 61 88 แล้วก็ 99 นะคะ 3 ตัว 662 663 899 088 997 152 นะคะสำหรับ 3 ตัวนะ ทีนี้ ก็เหมือนเดิมค่ะ พี่น้องอยากให้จัดหมดทุกตัว ไปกลับด้วยก็ 24 นะคะ 24 แต่ว่าอันนี้เป็นเบิ้ลก็จะเหลือแค่ 22 นะ เหลือ 22 คู่นะคะ ทีนี้ก็แต่ถ้าจะให้พี่น้องเน้นให้ วัดดวงนะคะ วัดดวงไปเลย จะเอาจัดตามไม่เอาหมดทุกตัว ก็พี่น้องก็จะเลือกให้ ก็จะมีนะคะ 52 63 79 90 09 นะคะ แล้วก็ 26 37 นะ แล้วก็ 88 99 ที่พี่น้องชอบนะคะ ที่พี่น้องชอบนะ อันนี้คิดว่านะ แต่ว่าอยากให้จัดหมดทุกตัวนั่นแหละ เหมือนเดิมค่ะ ไปกลับก็ 24 อันนี้เบิ้ลก็เหลือ 22 นะคะ สำหรับดาวโจนส์คืนนี้ก็ขอให้เป๊ะๆปังๆนะ3ตัวนะคะ3ตัวที่พี่น้องชอบนะ 6 6 2 6 6 3แล้วก็ 997 นะคะ แล้วก็ 088 นี่แหละนะที่พี่น้องชอบนะคะเนี่ย889 ลองเลือกดูค่ะสมาชิกท่านไหนชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะคะสำหรับ3ตัวนะชอบอันไหนส่วนอันนี้มันเป็นเบิ้ลเป็นหามเนี่ยไม่ต้องโต๊ดนะคะ3ตัวตรงเลยนะกลับเลยค่ะ3หาง นะจะได้ไม่เสียเปรียบเขาและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้พี่น้องจับบางตัวให้เป็นคู่นะคะวันนี้น่าจะบวกค่ะเพราะว่าเปิดบวกแล้วก็ตอนนี้ก็ยังบวกอยู่นะก็น่าจะบวกทีนี้พี่น้องก็จับคู่ให้บนล่างนะคะแล้ววันนี้รู้สึกว่าถ้า52เขาก็จะคู่กับ63ถ้า25 25เขาก็จะคู่กับ36ค่ะเขาจะกลับกันเลยวันนี้โอกาสนะคะคือ52 25 6 6 3 3 6คู่กัน79 79นี่จะคู่กับ79คู่90นะคะ79คู่90นะนี่ นะคะ79คู่90 97จะคู่กับ08นะคะจับหมดทุกตัวเลยนะ เผื่อจะได้บนล่างนะคะเฮงๆปังๆเนาะ สำหรับดาวโจนส์เราก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมนะคะลุ้นกันเหมือนเดิมขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้พี่น้องก็ต้องขอโทษด้วยพลาดไป1วันวันนี้ก็ขอให้คืนมาขอให้กลับคืนมาเด้งบนล่างเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงตื่นมาให้รับทรัพย์กันทุกคนรวยๆปังๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ